สวัสดีครับ ผู้ที่เกิดราศีธนู หรือลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ในเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชะตาเป็นเช่นไร การงานการเงิน ความรัก สุขภาพ การงาน มีคู่ครองคอยช่วยเหลือ ถึงจะผ่านไปได้ แต่โชคดีกับการเดินทาง งานที่เกี่ยวกับพลังงาน งานที่ต้องเคลื่อนไหวตลอดจะไปได้ดี การเงิน ได้เงินจากคู่ครองหรือเพศตรงข้าม ถ้าติดต่อเรื่องงานหรือการเงิน ให้หาเพศตรงข้ามหรือคู่ครองคอยช่วยจะดีมาก ความรัก คนโสด ความสัมพันธ์มักมีความเข้าใจกันมากขึ้น คนมีคู่ ดาวพฤหัสในภพนี้บ่งบอกถึงคู่ครองจะมาสนับสนุนชีวิตคู่ให้รุ่งเรือง นับว่าดีเรื่องคู่ครอง สุขภาพ การเจ็บป่วยด้วยโรคลึกลับ หาสาเหตุของโรคได้ยาก หรือเดี๋ยวเป็น เดี๋ยวหาย